สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอเมริกากับสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนกันบ้างดีกว่า เราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวสงครามกันมาเนี่ยว่าสงครามนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยเป็นเดอะแบกจริงๆนะครับผมส่งความช่วยเหลืออย่างท่วมท้นให้กับยูเครนนะครับเรียกได้ว่าเอาทั้งชาติยุโรปมารวมกันเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งของอเมริกาเลยนะครับผมคืออเมริกาเนี่ยมาเดือดจริงๆนะครับจนหลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าจริงๆแล้วนี่คือสงครามระหว่างอเมริกากับรัสเซียเลยด้วยซ้ำแค่อเมริกาเนี่ยใช้อาวุธอะไรต่างๆเนี่ยส่งให้ทหารยูเครนเป็นคนเอาไปสู้แทนนะครับตรงนี้เองเนี่ยเอาจริงๆให้แบบมาปฏิเสธคำพูดเนี่ยก็ปฏิเสธได้ยากเหมือนกันนะเพราะว่าอเมริกาส่งให้เยอะมากๆจริงๆนะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยอเมริกาได้ออกโรงเข้ามาช่วยยูเครนอีกแล้วในการโจมตีกลุ่มทหาร Wagner ซึ่งเป็นกลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียนะครับตรงนี้เองเนี่ยการโจมตีได้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมการโจมตีนี้เองเนี่ยไม่ได้การโจมตีผ่านการเอาจรวดไปยิงหรือว่าส่งทหารไปถล่มนะครับแต่เป็นการโจมตีทางนโยบายนั่นเองโดยทางอเมริกาเนี่ยได้ประกาศแล้วว่ากลุ่ม Wagner นับแต่นี้เป็นต้นไปถือเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับผมซึ่งพอมีสถานะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยนะครับผมมันก็จะถูกแบบปฏิบัติอีกแบบหนึ่งในทันทีเลยเท่ากับว่าเดี๋ยวทรัพย์สินต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นของกลุ่ม Wagner ที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็จะถูกอายัดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับผมจะถูกอายัดห้ามใช้เอาไว้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการตัดเงินทุนหรือว่าห้ามชาวอเมริกาเนี่ยนำกำลังทรัพย์นำเงินทองต่างๆเข้าไปสนับสนุนหรือลงทุนต่างๆจัดหาเงินอะไรต่างๆให้กับกลุ่ม Wagner ไม่ได้แล้วนะครับถ้าทำเนี่ยถ้าจับได้นี่ผิดกฎหมายหนักเลยนะครับผมก็คือเหมือนเปลี่ยนสถานะในทันทีแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีแฉเกี่ยวกับพวกการขนอาวุธของกลุ่ม Wagner ออกมาผ่านภาพถ่ายดาวเทียมอีกภาพถ่ายนี้เองเนี่ยเป็นภาพถ่ายจากช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมซึ่งจะเป็นขบวนรถไฟจากรัสเซียเนี่ยเดินทางไปยังเกาหลีเหนือนะครับผมในวันที่สิบแปดพฤศจิกาปีที่ผ่านมาแล้วต่อจากนั้นในวันที่สิบเก้าเนี่ยก็ได้มีภาพทางเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับผมนำคอนเทนเนอร์อะไรต่างๆเนี่ยยกขึ้นรถไฟมาแล้วก็ส่งกลับไปยังรัสเซียและจากข้อมูลของอเมริกาเนี่ยก็ได้บอกว่าเกาหลีเหนือได้บรรจุอาวุธส่งกลับไปให้รัสเซียซึ่งอาวุธตรงนี้เองอ่ะจะตกไปอยู่ในมือของกลุ่ม Wagner นะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยจรวดต่างๆที่จะเอามาใช้โจมตียูเครนก็เป็นการโจมตีทั้งเกาหลีเหนือและรวมไปถึงกลุ่ม Wagner และรัสเซียในเวลาเดียวกันผ่านการโจมตีนโยบายนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นด้วยว่าการสอดแนมของอเมริกาเนี่ยมันเทพขนาดไหนนะครับที่มีรูปถ่ายที่ละเอียดขนาดนี้และรู้ได้ด้วยว่าเฮ้ยรถไฟแต่ละขบวนเนี่ยมันส่งอะไรยังไงกันนะครับก็ถือได้ว่าอเมริกาเนี่ยก็เริ่มที่จะหาทางในการจู่โจมเพิ่มนอกจากการส่งอาวุธหรือการสนับสนุนแล้วก็ใช้ทุกทางที่มีแหละเอาจริงที่ไม่ได้แบบเปิดสงครามเองนะครับก็คือช่วยได้หมดทางไหนที่แบบพอจะทำได้เนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับตรงนี้เองก็เป็นอัปเดตล่าสุดที่เราอัปเดตมาเลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปหรือหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกเกี่ยวกับ สงครามนี้หรือเกี่ยวกับการเมืองโลกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย วันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ